ช่วงนี้นะครับเราอาจจะเห็นว่าประเทศในเอเชียแล้วก็ยุโรปหลายประเทศนะครับต่างประกาศส่งเรือรบเข้ามายังทะเลจีนใต้ ทั้งเยอรมนีนะครับเนเธอร์แลนด์สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย หรือว่าประเทศอาเซียนต่างๆที่มีกำลังทางเรือเนี่ยอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่นับสหรัฐอเมริกานะครับที่มีการส่งเรือรบแล้วก็อากาศยานเดินทางผ่านทะเลจีนใต้ทุกเดือน หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามากันทำไมนะครับมาโชว์ตัวกดดันจีนแค่นั้นหรือคำอธิบายนี้ก็อาจจะใช่นะครับแต่ว่าโดยนัยแล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้มันมีนัยยะทางกฎหมายแล้วก็สนธิสัญญาระหว่างประเทศที่หลายประเทศพยายามใช้นะครับในการวางกำลังเพื่อป้องกันไม่ให้จีนเนี่ยสามารถอ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้ได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งวันนี้เราจะค่อยๆมาอธิบายกันครับ สถานการณ์ในทะเลจีนใต้นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าแม้จะไม่ได้ร้อนแรงถึงขั้นมีการปะทะกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เย็นจนถึงขั้นหาทางออกในการเจรจาอย่างเดียวได้โดยเฉพาะคู่ขัดแย้งนะครับเป็นคู่ขัดแย้งก็คือเป็นชาติอาเซียนแล้วก็มีชาติมหาอำนาจอย่างจีนเนี่ยซึ่งอ้างสิทธิ์ตามแผนที่เก้าเส้นนะครับหรือว่า nine dash line ซึ่งแผนที่ nine dash line เนี่ยเป็นแผนที่ที่ลาก เส้นจากชายฝั่งของจีนนะครับไปจนจรดชายฝั่งของแทบทุกประเทศในอาเซียนซึ่งจีนอ้างว่าตามแผนที่เก้าเส้นนั้นเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ในทะเลจีนใต้นั้นเนี่ยไม่ใช่แม้แต่เขตเศรษฐกิจจำเพาะของจีนนะครับแต่เป็นทะเลทะเลอาณาเขตของจีนด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าเป็นดินแดนอธิปไตยของจีนที่ห้ามผู้ใดลุกล้ำเข้าไป โดยที่จีนเนี่ยพยายามระดมผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายทางทะเลนะครับมาหาข้อข้อสนับสนุนในการอ้างสิทธิ์ของตนเองนะครับ แม้ว่าเมื่อพิจารณาตาม UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับซึ่งเป็นกฎหมายทางทะเลที่ซึ่งนานาชาติยึดถือกันเนี่ยการอ้างสิทธิ์ของจีนเนี่ยยังไม่มีเหตุผลทางกฎหมายมารองรับก็ตาม ประวัติของแผนที่เก้าเส้นเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยมีทั้งแผนที่เจ็ดเส้นแล้วก็แผนที่สิบเอ็ดเส้นนะครับในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจีนใช้แผนที่สิบเอ็ดเส้นเนี่ยเพื่ออ้างสิทธิ์ทั้งหมดในทะเลจีนใต้หลังการลงนามยอมรับความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นนะครับ แม้ว่าในการประชุมที่พอตสดัมเนี่ยจะไม่ได้รับรองการอ้างสิทธิ์นี้ก็ตาม จนต่อมาเนี่ยจีนปรับการอ้างสิทธิ์เป็นแผนที่เก้าเส้นนะครับแล้วก็หลังจากจีนมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยที่รัฐบาลสหรัฐจีนเนี่ยลี้ภัยไปยังไต้หวันแล้วก็รัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยขึ้นมาปกครองประเทศแทนก็รับช่วงการอ้างสิทธิ์เนี้ยต่อมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อันที่จริงแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยจีนเพิ่มเส้นมาอีกเส้นหนึ่งด้วยนะครับกลายเป็นแผนที่สิบเส้น โดยลากเส้นเพิ่มในทะเลด้านตะวันออกของไต้หวันซึ่งก็อาจจะทำให้มีการทับซ้อนกับเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นด้วย แผนที่ของจีนนะครับมีลักษณะที่แปลกนะครับก็คือเป็นการแสดงการอ้างสิทธิ์อย่างกว้างขวางนะครับไปจนจรดประชิดชายฝั่งของหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะเส้นที่สี่เนี่ยที่ลากเส้นในแสดงอาณาเขตของจีนเนี่ยซึ่งห่างจาก ชายแดนของหรือว่าชายฝั่งของมาเลเซียเนี่ยเพียงยี่สิบสี่ไมล์หรือว่าสี่สิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองลองจินตนาการภาพนะครับว่าเขตแดนของจีนเนี่ยมันสุดอยู่ที่สี่สิบสี่กิโลเมตรนอกชายฝั่งของมาเลเซียเนี่ยมันฟังดูแปลกๆแน่นอนอยู่แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือจีนพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนว่าทะเลจีนใต้เนี่ยไม่ใช่แค่เขตเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับที่เขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยรัฐต่างๆที่เป็นเจ้าของเนี่ยจะมีอำนาจในการควบคุมจำกัดแต่ว่าจีนเนี่ยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือเขต ดินแดนหรือว่าอาณาทะเลอาณาเขตซึ่งเป็นอธิปไตยของจีน ซึ่งทำให้จีนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกำหนดให้ใครหรือว่าไม่ให้ใครเนี่ยเข้าออกทะเลจีนใต้ได้ เพราะว่าอันนั้นคือทะเลอาณาเขต ตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายๆชาติกังวลนะครับผม แผนที่ เก้า เส้นเนี่ยถูกแนบไปเป็นส่วนหนึ่งของเอกสารที่จีนส่งให้สหประชาชาตินะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เอกสารนี้ส่งไปเพื่ออ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ทั้งหมด แล้วก็บอกว่าจีนเนี่ยถูกละเมิดอธิปไตยจากการอ้างสิทธิ์ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของมาเลเซียแล้วก็เวียดนามนะครับ ส่งผลให้ทั้งฟิลิปปินส์มาเลเซียเวียดนามหรืออินโดนีเซียเนี่ยยื่นเอกสารทางการทูตไปที่สหประชาชาตินะครับประท้วงการอ้างสิทธิ์นี้ของจีนอย่างรุนแรงเหมือนกัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับฟิลิปปินส์ได้ยื่นฟ้องจีนนะครับต่อศาลอนุญาโตตุลาการถาวรที่มีอำนาจตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลปีคศหนึ่งเก้าแปดสองนะครับหรือว่า UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง ที่เราเพิ่งเอ่ยไปเมื่อตะกี้นี้นะครับซึ่งศาลเนี้ยเป็นศาลที่ทุกประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งในทะเลจีนใต้เนี่ยได้ลงนามก็ให้สัตยาบันแล้วด้วยซ้ำ โดยคำฟ้องของฟิลิปปินส์เนี่ยระบุว่าการอ้างสิทธิ์ตามแผนที่เก้าเส้นของจีนเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ แต่ว่าจีนเนี่ยไม่ได้เข้าไปสู้คดีแล้วก็ตัดสินใจบอยคอตนะครับการฟ้องคดีนี้แล้วก็ไม่ยอมไปแก้ต่างอะไรเลยนะครับซึ่งทำให้ศาลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรับฟังฟิลิปปินส์เพียงฝ่ายเดียวได้ จนในที่สุดนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยศาลจึงมีคำตัดสินว่าแม้ว่าศาลเนี่ยจะไม่ได้ตัดสินว่าอธิปไตยของชาติใด เอ่อมีอยู่เหนือทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ไม่ได้ตัดสินว่าเอ่อเขตแดนของทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นเขตแดนไหนนะครับคือคือพูดง่ายๆว่าศาลไม่ได้ลากเส้นให้ดูแต่ว่าศาลชี้ว่าแผนที่เก้าเส้นของจีนเนี่ยไม่มีหลักฐานรองรับทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็แผนที่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามข้อกำหนดใน UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งการที่จีนไม่ไปขึ้นศาลอนุญาโตตุลาการถาวรระหว่างประเทศเพื่อโต้แย้งคำฟ้องของฟิลิปปินส์เนี่ยก็เปรียบเสมือนการยอมรับข้อเท็จจริงในคำฟ้องของฟิลิปปินส์ไกลๆนะครับแล้วก็ทำให้ตามกฎหมายเนี่ยจีนจะเสียเปรียบอย่างมากเพราะว่าคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการถาวรเนี่ยมีผลผูกพันต่อทุกประเทศที่ลงนามแล้วก็ให้สัตยาบันใน UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งจีนเนี่ยก็ลงนามแล้วก็ให้สัตยาบันแล้วด้วย แต่แต่ว่าในอีกด้านนะครับจีนเดินหน้าในการใช้กำลังทหารในการสร้างความชอบธรรมในทะเลจีนใต้นะครับด้วยการสร้างเกาะเทียมแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกตามเกาะแก่งต่างๆนะครับในทะเลจีนใต้อยู่เรื่อยๆแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เฝ้าตรวจทางทหารนะครับสร้างสนามบินสร้างระบบส่งกำลังลงตามหมู่เกาะต่างๆไปเรื่อยๆรวมถึงมีการวางกำลังทางเรือนะครับแล้วก็มีการเดินเรือลาดตระเวนในทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่องในช่วงต้นปีที่แล้วนะครับมีกิจกรรมการเดินเรือของจีนเนี่ยลดลงไปจากภาวะโควิดแต่ว่าเมื่อเมื่อจีนเนี่ยสามารถที่จะ ปราบแล้วก็จัดการกับภาวะโควิดได้เป็นคนแรกนะครับในภูมิภาคแถบนี้เนี่ยจีนก็กลับมาเพิ่มกิจกรรมการเดินเรือในระดับสูง ซึ่งก็ทำให้กองกองเรือของจีนเนี่ยมีกิจกรรมจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะฐานทัพเรือมันเกาะไหหลำแล้วก็กวางโจวรวมถึงกองเรือประมงของจีนเนี่ยที่ที่มักจะทำหน้าที่เป็นหน่วยสอดแนมให้กับกองทัพเรือจีนอยู่เสมอนะครับโดยเฉพาะ กองเรือประมงของจีนเนี่ยก็จะรายงานความเคลื่อนไหวของเรือรบแล้วก็เรือประมงต่างชาติเพื่อให้กองทัพเรือแล้วก็หน่วยยามฝั่งของจีนเนี่ยส่งกำลังเข้ามาจัดการ ซึ่งล่าสุดก็อย่างที่เกิดขึ้นนะครับก็คือกองเรือประมงของจีนเนี่ยเข้ามาจอดอยู่นอกชายฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ทำให้ฟิลิปปินส์เนี่ยต้องส่งเรือรบเข้าไปจัดการแล้วก็ผลักดัน แต่ด้วยข้อเท็จจริงนะครับที่ว่าทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นเส้นทางการเดินเรือถึงกว่าครึ่งหนึ่งของการเดินเรือทั่วโลกนะครับทำให้จีนเนี่ยไม่ใช่มหาอำนาจชาติเดียวที่ต้องการควบคุมเส้นทางนี้สหรัฐอเมริกานะครับที่มีนโยบายถือหลักเสรีภาพในการเดินเรือนะครับหรือว่า Freedom of Navigation ตาม UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง รวมถึงมีนโยบาย Free and Open Indo-Pacific เนี่ยก็ถือว่าตัวเองเนี่ยไม่อาจปล่อยให้จีนเนี่ยควบคุมเส้นทางการเดินเรือที่จะส่งผลต่อการค้าของสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรของตนนะครับในเอเชียตะวันออกได้สหรัฐอเมริกานะครับจึงมีนโยบายที่จะท้าทายการอ้างสิทธิ์ที่เกินกว่า UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับด้วยการส่งอากาศยานแล้วก็เรือรบเนี่ยเดินทางไปตามเส้นทางการเดินเรือแล้วก็การบินในน่านน้ำที่สหรัฐอเมริกาถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นน่านน้ำสากลนะครับเพื่อท้าทายการอ้างสิทธิ์ของจีนในทุกเดือนรวมถึงชาติอาเซียนต่างๆนะครับที่เป็นคู่ขัดแย้งกับจีนเนี่ยก็ส่งกำลังทางเรือของตนไปแสดงอธิปไตยในน่านน้ำของตนเองที่ตนเองอ้างสิทธิ์อยู่เสมอนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆเนี่ยแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยหลังจากภาวะโควิดขึ้นไปเนี่ยก็รวมถึงประเทศในเอเชียอื่นๆแล้วก็ประเทศในยุโรปเนี่ยที่ประกาศส่งกำลังทางเรือเข้ามาเดินเรือผ่านเขตที่ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยถือเป็นน่านน้ำสากลหรือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศอื่นๆเนี่ยเพื่อยืนยันว่าน่านน้ำในทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะแล้วก็เป็นน่านน้ำสากลที่ทุกประเทศเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์แล้วก็เดินทางผ่านได้ไม่ใช่เป็นเขตอธิปไตยของจีนที่จีนมีสิทธิ์ในการจะกำหนดให้ประเทศไหนเนี่ยเข้าหรือออกได้เป็นเพียงแต่ผู้เดียวนะครับผม ดังนั้นนี่จึงเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมชาติต่างๆทั่วโลกนะครับพร้อมใจกันส่งเรือรบเข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะว่าการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ของจีนเนี่ยนอกจากจะขาดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หนักแน่นเพียงพอแล้วเนี่ยยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วยนะครับเพราะว่าในขณะที่จีนเนี่ยอ้างว่าทะเลจีนใต้คือทะเลอาณาเขตนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรถือว่าทะเลจีนใต้เพียงบางส่วนนะครับเป็นเพียงเขตเศรษฐกิจจำเพาะของจีนเท่านั้นแล้วก็เขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยก็ไม่ควรจะกว้างขวางแบบที่จีนอ้างนะครับซึ่งก็ควรจะมีอาณาเขตเพียงแค่เลยจากเกาะไหหลำขึ้นมาหน่อยเท่านั้นเองซึ่งถ้าว่ากันตามหลักกฎหมายตาม UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง ที่ทุกประเทศยึดถือเนี่ยจะพบว่าข้อกล่าวอ้างของจีนเนี่ยมีน้ำหนักน้อยมากนะครับแล้วก็เขตเศรษฐกิจจำเพาะในทะเลจีนใต้เนี่ยไม่ควรจะเป็นของจีนคนเดียวแต่ควรจะมีเขตเศรษฐกิจจำเพาะของชาติอาเซียนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียหรือแม้แต่บรูไนนะครับที่มีน่านน้ำของตนอยู่ในทะเลจีนใต้ ซึ่งเมื่อในทะเลจีนใต้เนี่ยถ้าวัดเขตเศรษฐกิจจำเพาะซึ่งวัดจาก สองร้อย ไมล์ทะเลจากทะเลต่อเนื่องเนี่ยตาม UNCLOS หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ยจะกำหนดให้ ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับชาติต่างๆเนี่ยมีเสรีภาพในการเดินเรือหรือว่ามี freedom of navigation คือสามารถเดินเรือผ่านเขตเศรษฐกิจเฉพาะของชาติอื่นได้นะครับโดยที่ชาตินั้นเนี่ยจะต้องไม่แสดงท่าทีคุกคามโดยการใช้อาวุธนะครับหรือว่ารบกวนสิทธิ์ในการแสวงหาทรัพยากรของรัฐชายฝั่งที่เป็นเจ้าของเขตเศรษฐกิจจำเพาะนั้นๆเช่นเดียวกับที่ ถ้า อันนี้เป็นกรณีสมมุตินะครับคือว่าถ้าสหรัฐอเมริกาหรือว่าอินโดนีเซียญี่ปุ่นหรือว่าฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยจะเดินเรือส่งกองเรือเนี่ยเข้ามาอย่างอ่าวไทยนะครับก็สามารถทำได้เลยไม่จำเป็นจะต้องแจ้งขออนุญาตประเทศไทยนะครับตราบใดที่กองเรือเหล่านั้นเนี่ยเดินทางภายในเขตเศรษฐกิจเฉพาะของไทย แต่ถ้ากองเรือเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาในเขตต่อเนื่องหรือว่าในทะเลอาณาเขตของไทยนะครับซึ่งมีระยะราวๆสิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ไมล์ทะเลจากชายฝั่งหรือว่าเส้นทางเนี่ยก็จะต้องขออนุญาต รัฐชายฝั่งหรือว่าขออนุญาตไทยนั่นเองนะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อยืนยันว่าพื้นที่ในทะเลจีนใต้เนี่ยไม่ใช่ทะเลอาณาเขตของจีนทุกชาติจึงพยายามส่งเรือรบนะครับเดินทางเข้าไปเพื่อใช้เสรีภาพในการเดินเรือซึ่งนอกจากมหาอำนาจเนี่ยประเทศต่างๆในอาเซียนก็ทำกันทุกประเทศนะครับผมเพื่อแสดงอำนาจแล้วก็แสดงอธิปไตยของตนเองแล้วก็เป็นการคัดค้านการกล่าวอ้างอธิปไตยของจีนที่ดูแล้ว ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศมารองรับด้วยครับ